อุ้ยเฮียโคตรดีดเฮ้ย โอ้โหเสือไม่ทัน แม่ง jump scare ผม สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่กับอีกหนึ่งปืน เอ อาร์ ของภาค Vanguard นะครับ มันมีชื่อว่า เอ เอส สี่สิบสี่ นะครับ มันคือปืน เอ อาร์ ของสหภาพโซเวียตนั่นเองนะครับ ซึ่งจุดเด่นหลักๆของปืนนี้ก็คล้ายๆ เอ อาร์ กระบอกที่แล้วที่ผมลงไปเลยนะครับ ก็คือเรื่องลั่นเร็วนะครับ น่าแปลกใจมากครับที่ยุค World War นะครับ มี เอ อาร์ ที่ลั่นเร็วเยอะขนาดนี้นะครับในเกม Vanguard นะ โอเคมาทุกคนเดี๋ยวเรามาดูของแต่งกันนะครับ อันดับแรกมาที่กล้องก่อนเลยนะครับ เป็น สองจุดห้า นะครับ อันนี้น่าจะเป็น optic ยอดฮิตเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นคล้ายๆคูณ สาม ของพวก Cold War หรือว่า Modern Warfare นะครับบาเรลนะครับ ผมแนะนำว่าให้ใส่เป็นตัวแรกนะครับ อันนี้มันจะบวก Recoil Control ได้มากที่สุดสำหรับบาเรลเลยนะครับ หรือว่าถ้าใครอยากเล่นแต่งแบบเล่นใกล้ๆนะครับ ลองใส่ตัวนี้บวก Headshot Damage นะครับ แต่ว่าอันนี้มันจะลดตัวไปนะครับ ก็ใครแม่นหัวลองใส่อันนี้ดูน่าจะเถื่อนมากๆนะครับ ต่อมาที่ muzzle นะครับ อันนี้น่าจะเป็น muzzle ที่น่าจะยอดฮิตของภาค Vanguard นะครับ เพราะว่ามันบวกระยะ damage อันเดียวเลยนะครับ แล้วก็ได้ความแม่นยำเข้ามาด้วย ผมใส่เป็น เอฟ แปด นะครับ แล้วก็ Under Barrel อันนี้ผมใส่เป็น Recoil Control แล้วก็ Hip Fire Accuracy นะครับสาเหตุที่ผมใส่ Under Barrel ที่ยิง Hip Fire มาได้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันมี perk ตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่ากังโฮนะครับทำให้เวลาเราวิ่งเนี่ยสามารถวิ่งยิงได้ครับ ใช่แล้วครับ กระบอกนี้เวลาเราวิ่งสามารถยิงได้เลยนะครับ คือยิงแบบ hip fire นั่นเอง เวลาเราวิ่งเข้าบ้านนะครับ เรากดเมาส์คลิกค้างไว้แล้ววิ่งยิงเข้าไปนะครับ โคตรเถื่อนปืนนี้ แล้วก็ perk ช่องที่สองนะครับผมใส่เป็นตัว Defender นะครับ อันนี้เวลาเราแนบนะครับ เราจะเคลื่อนไหวเร็วขึ้น คือภาคนี้เราแนบแล้วเราเดินซ้ายขวาได้แล้วนะครับ กระสุนผมเลือกใส่เป็น หกสิบ นะครับ แล้วก็ perk ของกระสุนนะครับ ผมใส่เป็นตัวบวก Bullet Velocity ทำให้กระสุนเดินทางเร็วขึ้น แล้วก็ rear grip นะครับ Recoil Control แล้วก็ Hip Fire เหมือนเดิมนะครับ สต็อกนะครับ ผมเลือกใส่เป็นตัวที่ทำให้เวลาเรายิงค้างนะครับ recoil ของปืนมันจะนิ่งขึ้นนะครับ หรือว่าเราไปเลือกใส่ตัวนี้ก็ได้นะครับ อันนี้มันจะทำให้เล็งเร็วด้วย แล้วก็อ่า recoil control แนวนอนดีขึ้นนะครับ โอเคทุกคนประมาณนี้นะครับของแต่ง เออแจ้งนิดนึงนะครับสำหรับ Warzone Pacific ตอนนี้ครับเราไม่สามารถซื้อ loadout ตั้งแต่วงหนึ่งได้แล้วครับ เราต้องรอวงสอง loadout ลงมานะครับ เราถึงจะเริ่มซื้อ loadout ได้นะครับ ช่วงแรกเวลาผมลงคลิปนะครับก็จะต้องเป็นปืน map ก่อนครับ แล้วก็วงสองมาแล้วก็จะได้เอาปืน loadout ออกมายิงนะครับ โอเคทุกคน ส่วนอยากเห็นผมเล่นปืนอะไรก็ขอกันเข้ามาได้เรื่อยๆเหมือนเดิมนะครับ ไปลุยกันในเกมต่อ เฮ้ยผมลงลากูนดีป่าววะ โอ้โหมันไกลไปวะ ที่ถึงโคตรเร็ว ปั๊บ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  นัดเดียว <laughs> แม่งเล็งโคตรยากเลยเล็งมุมเนี้ย ผมว่าโซโล่ลงเนี้ยมันดีวะ supply drop หน้ามีคน ดี พี ตับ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 โอ้โหโอ้โห เฮ้ยปืนอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยอะไร โอ้โหปืนล่างทรง ดีนะมี เอ็น ซี ให้ ก็คือหมดแม็กไม่โดน hit mark สักสักนิดนึงอ่ะ นั่นมันจะ top form เกินไปแล้ว ข้างล่างมีคนอ่ะ จ๊ะเอ๋เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ อันนี้คือลงไปไหนอ่ะ ฮะอันนั้นเขายิงกันตรงไหนวะ เชี่ยไม่ตายสักที คัตเตอร์มั่วซั่วเอ้ย ตายยากตายเย็นเหลือเกิน เฮ้ย อันนี้ผมยิงไว้ใช่ปะ เดี๋ยวทีมงานตามมาฮะ เฮ้ยผมลองแนบยิงหน่อย โอ้ This guy is crazy โดนตันแล้วไงใครกลัว เฮ้ยหน้ากากท้องเลยเหรอ มันมีเครื่องบินป่าวะอ๋อโซโล่ไม่มีเครื่องบินเหรอ เฮ้ยใครอะ ไม่โดน ไหนไปไหนวะ อยู่ใต้ตีนเนี่ยเลยวะ หรือว่า <laughs> ว่าแล้วเชียว เกือบเบื่อเมื่อกี้ผมตก อ้าวก็ขับเครื่องบินได้เนี่ย อ้าวจากไหนกันวะ ตับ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  สามชาติตับ ยิงยาวไม่ได้ว่ะปืนนี้ ผมโดนแน่เลย อ้าวหายไปไหนอะ มาวิ่งไปนู่นละ ยิงไกลยากอยู่นะปืนนี้คือกระสุนมันไม่ตรงอะ เฮ้ยเฮ้ยใครแฟนมาวะ โอ้เกือบตายเฮเดนไอ้เชี่ยนี่มันแผนเยอะทุกคนผมรอดได้ไงวะเนี่ย โอ้โห ผมเอาบนนี้ก่อน เอาปืนอะไรดีวะปืนลองผมเลย เอ็ม พี เหรอ เอ็ม พี กับ เอ ที จี ปืนอะไรทุกคนเข้าไปยิงในนี้ อ่ะลองปืนนี้ดู ไม่รู้เหมือนกันว่า ระยะใกล้แล้วเป็นไงนะครับ เฮ้ย มันหายไปไหนวะเนี่ยผมหามันสองรอบแล้วนะ <laughs> What the มันไปไหนของมันวะ ข้างบนก็ไม่มี อ่า ไปนู่น ตายตัวหนึ่งไม่เชี่ยมุมมันยิงแล้วเหมือนแบบ ตายนะ แตะ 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 มองไม่เห็นเลยว่ะ <laughs> Can touch this ไอ้เชี่ยมันขาดนัดเดียวแบบ โอ้โห เฮเดน มึงเนี่ยนะ ที่มันแบบ อุ้ย อุ้ยหลังยิง โอ้โห มึงมาจากไหนเนี่ย ปืนโหลดเอาด้วย พวกยิงแบบ สเตนปะ อีกหนึ่งคนหน้าผม ยิงใครวะ ทุกคน สิบล้อก่อน ผมว่าสิบล้อถึงมันจะแบบกากกว่าเดิมผมว่ามันก็ยังสบายใจกับการวิ่งอย่างนี้ว่ะ คือแม่งคือแบบป่าเยอะแล้วแบบผมโดนดักโคตรบ่อยเลยแบบเนี้ย ไหนลองหน่อยดิโชคของยุค World War อ่ะ อือหือเสียงโอ้ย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 เดี๋ยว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 พัง โอ้โห อ่าได้ เดี๋ยวผมหาของเล่นก่อน มันอยู่ไหนวะ ผมขับเข้ากลางดงตีดิ ไป โหสิบล้อจะไปกลัวอะไรถูกป่ะ สิบล้อจะไปกลัวอะไร ไอ้ตัวอยู่นี่ตายแล้ว หืม จากไหนอะ อุ้ยเฮียโคตรเดียดเฮ้ย โอ้โหเกือบไม่ทัน แม่ง jump scare ผม คือแบบ คนกำลังโฟกัสอยู่มุมไกลอ่ะทุกคนก็จะว่าแล้วแบบไอ้นี่อยู่แม่งแบบ พาม ฮึบ แล้วมุมนี้ยิงโคตรยาก เย้ ไป ยู วี ต่อวิรถผมยังอยู่ว่ะ ทำเป็นเล่นว่ะสิบเจ็ดคิวแบบขอยี่สิบหน่อย จะได้ดึงความมั่นใจกลับมา เลี้ยวโคตรยากอ่ะ แม่งเลี้ยวยากจัด ตายไปเนี่ย อ่า ไม่ตายหรอก อืม ผม นี่ข้อดีของรถใหม่ครับ <laughs> อุ้ยอุ้ย อุ้ยจริงเงี้ยซิ่งที่อย่างเงี้ยซิ่ง โดนญาติโยมขโมยเล่นเกม ปึ๊บ อย่ามีหลังก็พอเอาแค่นี้แหละ หืมคลิกหัว เรียกคลิกหัว งั้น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  ผมไปเอาตัวล่างอีกตัวหนึ่งก่อน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเฮ้ยอันนี้มันคืออะไรวะระเบิดมันลงมามั่วซั่วเรื่อยๆเลยอ่ะอุ้ยหลังยิง มาดูปืนใหม่ผมเนี่ย โอ้ยไม่ตาย แบบปืนเนี้ยในมันติอ่ะมันมันเป็น damage หัวอย่างเดียวปะผมไปยิงใน multi มันขึ้น kill feed หัวอย่างเดียวเลยอ่ะ คือแบบยิงตรงไหนมันก็เข้าเป็น damage หัวเว้ย พลังทำลายล้างช่างรุนแรง ถ้าปืนภาคนี้มันไม่ดีดนะไอ้ที่ตายละ เฮ้ย วู้ฮู้วู้ฮู้ อุ้ยยี่สิบเอ็ดแล้วว่ะ ไงครับสิบล้อซิ่งมาแล้วโคตรช้า ด้านหน้าน่าจะมีคนหนึ่ง ใช่หรือไม่ ทำไมรถมันดูช้านะแต่ว่า น้ำหนักมันดูน้อยจังเฮ้ยเห็นแล้วตัวนึง เอ้า <laughs> เฮ้ยบูโน่มา โอ้โหพี่เขามาจริง ชุดแรกไม่โดนเลย สะบัดเมาส์อีกดีหนึ่งเข้าหัวทุกเม็ด หนึ่งหนึ่งว่ะโอ้โหยี่สิบเอ็ดคิว เจองูเฉยไอ้เหี้ยแบบนี้งูเยอะจริงตั้งแต่รอบแรกแล้วที่โดนดักงูหลดเอา พี่ทุกคนกลับมาแล้วยี่สิบเอ็ดละ เมื่อกี้จบเลขอะไรอ่ะอันดับอะไรสามหรอ มันเหลือตัวข้างบนกับตัวนี้ถูกปะ เรามาดูสตรีมเมอร์เกาหลีกันนะครับ เฮ้ยบนหัวเพื่อน แอร์ไตลงแอร์ไตลงแล้วไปรอป่าหืมโดนแล้วเนี่ย เออไป มันกลับป่า หมับเขาให้ ถ้าโดนตัวเองแม่งจะแบบ epic เลยนะเว้ยจากเนี้ย จำเจส เอเชียเซิร์ฟเวอร์เนียล็อบบี้ตอนนั้นได้ปะตอนนี้มันแข่งแล้ว อ๋อ จำได้อยู่ อันลักกี้ อันลักกี้โคเรีย